เออเออเป็นอะไร เออ เป็นไรลูก คิดถึงพ่อ งอ เออ มันเป็นยังไงอาการ เป็นจังไง เอ๊ะ โอ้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  เอามงงงง พ่อ เอ้า ผมก็แค่จะมาถามว่าพ่อเป็นอะไร โอ้ยทำไมพ่อต้องโกรธอะไร เอ้า ฮะ ผมแค่อยากถามว่าพ่อเป็นอะไร คลั่งอะไร <laughs> ผมงงนะ ผมงงงงเอองง เฮ้ยถ้าพ่อจะเป็นแบบนี้ผมก็งง หืม อาการมันไม่ดี บอกคิดถึงแบงค์บอก คิดถึงแบงค์ <laughs> ผมก็แค่สงสัยบ่เหนียว เหนียวเกิดความสงสัย ถ้าพ่อไม่เป็นอะไรแล้วผมก็กลับเข้าที่ผมก่อนดีกว่า เออเดี๋ยวแวะไปหายายสักหน่อย เดี๋ยวไปเล่าให้ยายฟังว่าเมื่อกี้พ่อเป็นอะไร อ้าวไม่เล่าเหรอ ไม่เล่าให้ยายฟังเหรอว่าเป็นอะไร <laughs> ผมไม่ได้จะมาเล่า โอ้ย ผมไม่ได้จะมาเล่าอะไรผมก็จะมาเข้าที่ของผม เออ ทำไมต้องให้ผมเป็นหมาขี้เผือกอย่างนั้นผมไม่ใช่เป็นหมาแบบนั้น อืมให้ยายเปิดพัดลมให้ โอเคโอเคเข้าใจผิดขอโทษก็นึกว่าจะเดินมาฟ้องยายเนาะ